อิหยังน้อบานพี่น้องเอ้ย รถพ่วงไปไสน้อบาน ป๊าดพี่น้องเป็นกิโลเลย ยาวกิโลกว่าเด้อครับนี่ ถ้าสิ ติดแต่ผีจนฮอดด่านเนี่ยครับ รถพ่วงอะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่องต่ออุบลคนบ้านแขมครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ช่องเม็กนะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับ สิ เป็นเดือนใหม่นะครับสิลงคลิป มื้อนี้วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมง ยี่สิบนาทีครับพี่น้อง อยู่ด่านช่องเม็กเนาะ มื้อนี้มีธุระมาช่องเม็กครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าเป็นธุระหยัง แต่ว่า รถพ่วงมันคือหลายเป็นพิเศษนะครับ อยากรู้ว่าเขาเจ้ามาหยัง ที่แน่ๆก็คือ ให้ผมเดาก็คือ ไปขนเอามันนะครับ มันตากแห้งเนาะ อย่าบอกนะว่าผมจะมาติดตรงเนี้ย ไม่นะ แล้วรถพ่วงมันจะไม่ให้เราไปเลยเหรอ รถพ่วงมาจอดแช่ทำไมตรงเนี้ย ทำไมไม่ไป น่าสิไปข้ามไปขนเอามันนะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันกำลัง ออกนะครับ มันแห้ง ทำไมเขามาจอดแช่ตรงเนี้ย ทำไมไม่ไปอ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันหลายมื้อนะครับช่วงนี้พ้อหน้าพ้อตากันเป็นกระปิดกระปอยนะครับ ตอนนี้อยู่ด่านช่องเม็กครับพี่น้องกำลังมาหับผู้ใดน้อมาหับผู้ใดน้อครับ ท่านได้ขามมาอยู่ เห็นว่าฝากรถอยู่นะครับ จังไปเบิ่งกันครับว่ามาหาผู้ใดเนาะ ตอนนี้นั่งเบิ่งรถพ่วงไปก่อนครับพี่น้อง คือสิคักสิแน่แท้เนาะมื้อนี้วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ รถข้ามหลายโพด เป็นรถขนส่งสินค้าเนาะ ปกติรถสิออกจากไทยน่ะน้อยนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ แต่ว่าสิเข้าหลายนะครับ เพราะว่าเขาไปเที่ยวมาแล้วเขาสิเข้า เขาสิกลับเข้ามาเนาะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ารถขนขนส่งสินค้ามื้อนี้ออกหลายนะครับ วันอาทิตย์ รถพ่วงนะครับล้วนๆเลยครับ <sighs> ช่วงนี้ก็จักเป็นจั่งใดดอกพี่น้อง ผมน่ะ แบบเป็นบ่ค่อยมีไฟอิหยังนะครับ เป็นเมื่อยๆม่อยๆนะครับเทิงมันเดินทางไกลติดต่อกันแบบเป็นเดือนหลายหลายมื้อนำนะครับ มันก็เลยแบบบ่ค่อยสิมี passion อิหยังให้เจ้าของนะครับ เดี๋ยววันที่ห้านี่สิไปบุญวันนาในสิไปเติม สิไปเติมไฟชีวิตอยู่ครับพี่น้อง <laughs> สิไปเติม สิไปเติม สิไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อยู่บรรดาในนะครับ วันที่ห้าก็สิข้ามไปมื้อวันที่สี่นะครับ พี่น้อง ข้ามไปวันที่สี่แล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ มีงานนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับ มีงานอยู่ปากเซนะครับ พี่น้อง อ่าถ้าจั่งท่าเบิ่งครับว่ามีงานอิหยังเนาะก็ท่าเบิ่งพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิบ่ได้ติดตามผมเนาะเพิ่นคือนานข้ามมาแท้ล่ะ เดี๋ยวท่าเพิ่นข้ามมาก่อนครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่ามารับผู้ใดเนาะระหว่างท่าเรามาย่างเลาะเบิ่งของเนาะครับ ของป่าช่วงนี้ก็จะเป็นแหนงหน่อไม้ จีนูน ผักหวานนะครับ เห็ดกะด้าง ป๊าด เห็ดกะด้างคืออ่อนแท้ ไข่มดแดง อืม
เห็ดบดค่ะ เห็ดอ่อนๆค่ะ
อ่อนเนาะ
หมดนี้ร้อยยี่สิบบาท เห็นไหมคะ ถ้าเป็นถุงก็ได้นะคะสามถุงร้อย รวมหน่อไม้ได้เด้อไข่มดแดงก็จานละร้อย
หน่อไม้ถุงจักบาทเหรอครับ
ทำไมถุงละสี่สิบสามถุงร้อยเดียวค่ะ
อ๋อ
ไปแถมให้ไอ้โดนให้อยู่
เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนครับ
มาซื้อซอยแล้วค่ะเด้อ
<laughs> ครับครับ
อืม
ผักหวาน ผักหวานเอาไปแกงใส่เห็ดบด ใส่
ไข่
ไข่มดแดงเนาะ
ผักหวานไข่มดแดงจ้าเอาบ่
โอ้ไข่มดแดงคือตรงค่ะ
จ้า ขาดร้อยเดียวจะสองขาดร้อยแปดสิบก็ได้จ้ามีผักหวานด้วยมีเห็ดบดอ่อน ผักหวานก็มีแต่ดอกหนาเด้อไปแกงใส่ไข่มดแดงเด้อ มันบ่พอแกงเอามา
คึกคักอีกเทื่อหนึ่งเนาะตลาดช่องเม็กเรา สมัยผมเป็นเด็กน้อยมาน่ะโอ้ใหญ่ใหญ่รู้สึกว่าใหญ่แรงตลาดช่องเม็ก
อืมเบิ่งเอาโลด
หวด สามอันร้อย ข้าวจี่ เอ้าเราสิย่างกลับเด้อพี่น้อง
แต่ละมีม่วนเป็นอะไรเสียมาเอามากินได้เลย
อยากปวดเหี่ยวซั้นเดะเดี๋ยวนี้
แม่น กับหน้าของเขา
เห็นติ๊บข้าวแล้วคิดฮอดเอื้อยวิกกี้ โอ้มีหลายแบบนะ แบบนี้เอื้อยวิกกี้เลาซื้อเมือ
ครับ แป๊บนึงครับ
อยู่ลาว อยู่แถว ท่าแขกเนาะเลาไปซื้อแบบ
อ้ายตำรวจ
นี่แบบนี้พี่น้องแบบใหม่แบบสับ อันนี้กกเด้อครับพี่น้อง เป็นกก เป็นต้นกกนะครับที่เขาเอาไปสานเสื่อน่ะ
โอ้ยไม่ได้ใครออกอะไรหรอก
แบบนี้
ครับ
ข้าว เอาไปใส่บาตรคนสิแนมนะครับ คนสิว่าเอ้าติ๊บข้าวหยังคือเป็นแนวนี้
เรื่องสิบบาทยัง
เป็นกกนะครับ
เล่นเป็นลูกเสีย
อันนี้เป็นติ๊บแบบโบราณนะ
อันนั้นมันของ สกลนครกับของนครพนมถ้ามันมีจีนอย่างนี้
อืม
ตัวนี้จะเป็นของสกลนครพนมครับ ถ้าพวกนี้ก็เป็นของร้อยเอ็ดถ้าพวกข้างหน้าตรงนี้มีลายมีอย่างนี้เป็นของยโส
อืม
คือจำพวกนี้ เป็นของยโส
กล้องบ่โฟกัสเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง ย้านได้แกะฟิล์มออกอยู่ ฟิล์มครอบกล้องเนาะ เพราะว่ามัน <laughs> เดี๋ยว มันบ่ค่อยโฟกัสปานใดครับ ของขายก็สิหลายนะครับพี่น้อง พาหาเลาะเบิ่งของขาย อันนี้คืออีกที่เด็ดอันหนึ่งนะ ทาง ไข่ หน่วยละสิบบาท
เอาก็เฮ็ดแห้งเกินไปเฮ็ดไปแต่ กุมปันงัดอัตตารักโลกสลบแล้วไปเสะ
น้ำตาลได้ยัง หวานน้ำตาลได้ยัง
ข้าวจี่เขาเจ้าเอาก็เอาข้าวมาขายเนาะ หรือว่าขนมปังแบบฝรั่งเศสอะ
อืมยังจากเราเขาบ่ได้รถแมคโครมึงอย่ามาเลยว่าซั่นเราอยากได้รถแมคโคร
ย่างออกมาจากตลาดเนาะ พู้นมาฮอดแล้ว ปวดเหี่ยวแรงครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ด่านช่องเม็ก ไปไสน้อไทบ้านต่างหลาง <laughs> ไทบ้านต่างหลางสิไปไสน้อเนี่ย
สวัสดีครับ ว่าบ่เห็นโดนคือจอยเนาะวะ
ไป สวัสดี ตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อ่า นั่นล่ะห้ามรัดเด้อโทรมาก่อนก็ได้บ่ยากเพื่ออยากได้เพิ่มอีก
พาบ่าวสุ มาเบิ่งหมา บ่ได้เบิ่งดอกซื้อแล้ว
สื่อแล้วก็แห้ง
ซื้อแล้วนะครับโกลเด้น
ที่มีเดือนแห้งงามเนาะ
สหัสเนาะ
นี่แบบงามนี่เด้อแม่
มันก็งามหั้นแหล้ว
อยากได้จัง
มันหั้นเป็นหมามึน
เงินโนเกียวบ่มีเงินซื้อนี่แหละ
แมวบ่คะ
หมื่น หมื่นสองพี่น้อง
เอามาเบิ่งในก็ได้ค่ะหลายอยู่พี่พี่ได้แมวบ่หน่อยนึง
บ่าวสุกเอาตัวสีเข้ม
ดูตามันก็ขี้เหร่แล้วเนี่ย
ตัวเถิก
ฉันไม่ได้แล้ว
นี่เด้ค่ะแมว
โกลเด้น
เดี๋ยวท่านหยังแมวบ่
มันไปเกลียกตมมันนั่น มันไปเกลียกตมมันต่างหลางแท้อะ
มันมีแต่เบอร์ซี่
บอกเขาซื้อเมื่อนี่เขาต้องไปซักวัคซีนอยู่อ่ะหรือว่าแล้วเลย
เบอร์บ่ติด อ่าน้องแล้วมีแล้ว
เขาเจ้าซักให้แล้วเนี่ย
เรียบร้อยเลย
เออ
เก็บเก็บติดไปมัน
มีแต่เลี้ยงอย่างเดียว
แม่น
บ่มี
เขามีใบซักวัคซีนให้นะ
เออฉีดยาเรียบร้อยแล้ว
เขาซื้อเมื่อเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะนี่เลยค่ะมันมีเฮามีใบให้อยู่มันบ่มีลูกละ
เจ้าขี้ดื้อมาก
นี่นี่เด้อมีใบไอ้นี่ให้เรียบร้อยนี่
ครับ อืมครับ
นี่ละ
ราศีสไลด์
เอี้ยวเอี้ยว
ศรีสะเกษ
อันนี้ซื้ออะไรเนี่ย
ลูกขามาส่ง
ครับ
เจ้าซื้ออะไร นี่ตัวตัวแม่
ตัวผู้ค่ะตัวผู้
ตัวผู้เบิดบ่
ตัวผู้ว่าจังสอง
ไซบีเรียนก็ตาฮักกันแล้วซ้ำนี่อยากเอาไว้ซ้ำนี่เพราะอยากให้มันใหญ่นะ
ตัวไหนคะเฟ้นบ่คะ
ที่สี่ขี่ดื้ออะ
หาเบิ่งกันค่ะอยากได้ตัวหน่อย
เลิศเลยพุดเดิ้ลชิวาว่า ออมผสมที่สูนี่
แต่บ่เอาใส่ค่ะ
นี่ค่ะ
อะไรว่าของข่อยที่
นี่เลยจ้ะ
หกพันห้า
ต่อกันเดี๋ยวจะที่ต่อเบิ่ง
อยากได้แบบไหนเลย
จมขึ้นมาเบิ่งตัวเถิกสีเข้ม
โซ่จื้อ
ตัวนี้ห้าพันเก้า
นี่บอก ตัวนี้แล้วเนาะ
สีเข้ม
ค่ะเดี๋ยวตัวเดียวจ้าเบิ่ง
ตัวเถิกเบิ่ง เบิ่ง
ตัวไหนล่ะ
เบิ่งกระจูมันติล่ะ
เด็ดตัวไหนมันเข็มตัวบ่เข็มเนาะบัดนี้
ไปไป
ตัวนี้เข้ม
ไปจำได้อยู่
นี่บอก ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวขอยสิเบิ่งของเจ้านี่
ตัวนี้เนาะ
เออถูกต้องนี่
เออ
ตัวนี้เข็ม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู
อ่า
สองพันเก้าแล้วค่ะแมว
ใช่ เนี่ยมาขอยพี่น้อง
เตรียมตัวถือแม่จะจมโหลด
คือ อีแม่แล้วสีดาขอยได้บัดนี้ขอยซื้อ อีแม่สว่าเอ้ามึงซื้อมายังอีก กูแหงสร้างมาแม่วะ
แต่ว่าก็ให้เข้าทุกคาบ
เห็นนี้แต่เล่าได้เกลือเขา อาพละอาจจะปองแล้ว ซื้อจังไงวะอีวะ
ไปเกียกตมแท้
ตัวตัวเมียตัวค่ะ
มันเหียงมัก
ตัวเมีย เดี๋ยวตัวเดียวเอาไหมสิลดให้ไป
มันขี้ฮ้อนมันมักเล่นน้ำ
มันเป็นปอมผสมที่สู
เปิดพัดลมให้มันก็ได้เนาะ แต่หากะลิ
มันสิไปนอนมันสิลงตะสานั่นติไอ้ลงตะหนองปลานั่น
ถ้าปอมแต่แท้มันกับแพงอยู่เก้าพันกว่า ที่สู ถ้าปอมแท้มันอยู่เก้าพันห้า
เนี่ยเบิ้งเนี่ยเบิ้ง
แพงแต่มีอยู่มันแพง เลยมาสามตัววัดละค่ะเหลือแค่เหลือตัวเดียวตัวเมียอย่างดี
โอ้โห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 
เอาไปเลี้ยงบ่จะมากบ่นั่นเขามาเบิ่งรถมาลูกละ สกอตตีมันก็แพงเด้อบ่แม่นราคาถูกๆ
ไป มันมันมีกรงให้น้ำบ่ครับ
อันกงยังซื้อร้านทั้งทางเด้อ
หรือว่าเขา โอ้
ไปซื้อไปเบิ่งกรงไว้
เขาต้องซื้อกรงใส่เนาะ
ไปถามเบิ่งกรงว่าราคาเท่าใด
อันนี้ อันนี้แม่ขายอยู่ตัวละสองพันห้าแม่รถ
ขนาดยังหน่อยยังคนเต็มเสือ
จาก
มันต้องซื้อกรงใส่หลังรถน่ะ
นั่นเด้ นี่ทัดไป
เอาใส่ทางใน
ซื้อกรง นั่นแหละ
มือจะมาเอาจังมาซื้อกันไหนวะเนี่ย
เนาะไปเบิ่งก่อนบ่
ข้างในน่ะไปเบิ่งราคาเบิ่งไป
เอาเรียกเอาเรียก เอามา
มันต้องเอาไว้ข้างหลังรถน่ะหลังข้างในน่ะ แคปน่ะมันต้องเอาไว้แคป
อ้าวข่อยลืมกล้องข่อย
ขี้กล้อง
โอ้ยแต่ว่าจะฟ้าไปอยู่นะ อันนั้นแบบไซบีเรียนแห้งอะไรเนาะ
แพง
เป็นมือ
ก็
อันนั้นแล้วแต่เกรดมันเห็นไหม
เอากรงน้อยใส่มันเมื่อซื้อ
แต่ตรงนี้เขาต้องใส่
ใครกรงน้อยก็พอแล้ว
ประมาณกันเนาะตรงกันนี่เนาะแถวนี้เนาะ อันนี้กรงนกนี่
อันนี้กรงนกนั่นพี่กรง
เออมื้อหน้าเขาจังมาเลือกเบิ่งเนาะ
ตามเขาเบิ่งราคาเท่าใดกงหน่อย พี่พี่พี่ทางพี่
เท่าไหร่
เอากงพอใส่มันเมื่อนะ
โอ้นี่บ่ เด้ขันกงเขาก็เอาตัวนี้
นั่น ส้มพู่นะ
กงนี่ราคาเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยครับ สี่ร้อยประมาณสี่ร้อย น่าก็คือตัวนี้ใส่
เดี๋ยวมือมาเอาจังมาเบิ่ง
วันที่สี่เนาะ
หกร้อย
อันที่เป็นแบบพลาสติกนั่นนะครับ
หกร้อยครับ
ตัวใดครับ ตัวที่ไหนราคาครับสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาท เออเอาแบบบ่ให้มันเหี่ยวใส่อันนั้นเนาะ
อ๋อ
คือว่าเขาเอาแนวห้องใส่ก็ได้
มันมีแนวห้องอยู่แล้ว
แน่นอน วันที่สี่จังมาเบิ่งก็ได้
อืม ไป
เรียบร้อยโดนตก ไปขึ้นไปน้ำ
หกพันห้า โกลเด้น
ยามัน
ไปเบิ่งตอนมันไงมันสิเป็นพันหยัง
บ่ขยันง่ายมากแต่เปลี่ยนเป็นแนวอื่นตายแล้วก็
พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งฮอดเซ็นทรัลอุบลเนาะ เดี๋ยวมาถามบ่าวสุกว่าธุระแท้ๆนี่มาหยังมาซื้อหมาหรือว่ามาหยัง
มันตื่นมา
<laughs> มาธนาคารเนาะพี่น้องมา
เปลี่ยนเบอร์
อัปเดตไอ้บัญชีแล้วก็มาเปลี่ยนเบอร์
เปลี่ยนเบอร์โทร
อันนี้แหละคือธุระแท้ๆเนาะ
ดูหลังดูแต่
จังสิข้ามไปพร้อมกันนะครับข้ามมื้อวันที่สี่
พอดีแบบว่าส่วงที่ต่อกลับลาวเลยเนาะมาตอนนี้มันยังสบาย
เออ สุกะมะกับช่วงสิไปเวียกพอดีแล้วก็สิไปบุญบ้านนาในเนาะ
เห็นว่าเพื่อนจะไปเต้นหมอลำบ้านดอนเนาะ
ผู้ใดอยาก
เป็นหมอเอาหัวตัวบักใหญ่เนาะ
<laughs> เพิ่นว่าอุกเด้จักผู้ใดสิมา
ทุกใจอ่ะมันมีคนมาถูก
เออย้านบ่มีคนมาตูดเพิ่นว่าอย่าเล่นกับระบบนะ
บ่อื้อแต่ก็เห็นเนี่ยนี่บ่อื้อ
<laughs> อย่าเล่นกับระบบนะ <laughs> งัวตัวบักใหญ่นี่ใส่ท้ายรถไถเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิได้ไป เฮ็ดธุระเนาะเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้มันก็ถ่ายมาโดนแล้ว
เอ้าจะไปถ่ายจะไปถ่ายจะไปถ่ายอยู่ไส
ถ่ายอยู่ช่องเม็กถ่ายย่างตลาด
คนมันงานอยู่
คนพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะคนหลายแฮง ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ